รอมาลัยอยู่นะคะเฮีย
อ่าดู intro นี้ครับอยู่ใน key C minor สายสี่ช่องที่สิบสองครั้ง สายสามช่องที่แปดครับสองครั้ง เก้า แล้วก็มาช่องสิบ ลงมาสายสองช่องที่สิบเอ็ด แปด ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบ แปด ลงมาสายสองช่องที่แปด สามช่องที่สิบ แปดเจ็ด มาช่องที่สิบสายสาม แปด เก้าขึ้นมาสายสี่ช่องสิบครับ
ลำบากยาก
อ่าไม่รู้ชุดต่อมาครับโซโล่ สายสี่ช่องสิบ ลงไปสายสามช่องที่แปด สิบ อ่าจากนั้นจะเล่นตรงนี้แปดชุด สิบ pull off ไปช่องที่แปด สามช่องสิบ อ่านั่นน่ะ ตรงนี้ครับ pull off ช่องที่แปดสายสี่ช่องสิบ อ่าลงมาสายสามช่องที่แปดตรงนี้เล่น แปดชุดพันที่แปดถึงจะจะดันสายสามช่องที่สิบ มีกัดพลิกกันนึง ประมาณนี้ครับ
ก็แค่คนที่ทำดัง อ้าวจังแม่มันเพชรเพชร
อ่ามิวโซโล่ต่อจุดต่อมาครับสายสายหนึ่งช่องที่สิบเอ็ดสไลด์มา สิบ ขึ้นมาสายสองที่สิบสาม แล้วก็ pull off ช่องที่สิบเอ็ด สามช่องที่สิบสอง ลงไปสายสองช่องที่สิบเอ็ด อ่าเล่น เหมือนเดิมครับมาช่องที่สิบสามแล้ว pull off กลับไปช่องที่สิบเอ็ด ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสอง ลงไปสายสองที่สิบเอ็ด นี้เล่นแปดชุด บวกครั้งที่แปด ลากเสียงยาวมาประมาณนี้ครับ
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะคะ งคือเสียงเพลง
อ่ามันต้นสโลกลางครับดันสายสองครับ ช่องที่สิบหก หนึ่งเสียงครับ นั่นลงขยับลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบห้า pull off มาช่องที่สิบเอ็ด สองที่สิบสาม สายสี่ช่องที่สิบสาม ก็จะเป็นอย่างนี้ ชุดต่อมาก็สายสองที่สิบหก pull off มาช่องที่สิบสาม สามช่องที่สิบสาม สายสี่ช่องที่สิบสาม แล้วก็ถอยมาช่องที่สิบสอง อ่า อ่าแล้วขยับมาสายสี่ช่องที่สิบ สามช่องที่เจ็ด แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบครั้ง สามช่องเจ็ด อ่าแล้วเหมือนเดิมครับ สายสี่ช่องที่สิบลงไปสายสามช่องเจ็ด อ่าจากนั้นขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสองครั้ง อ่าสามช่องเจ็ด สายสี่ช่องสิบ เจ็ด อ่า แล้วก็มาสายสี่ช่องที่สิบ อ่าจากนั้นเราขยับมาสายห้าช่องที่สิบ สายสี่ช่องที่แปดสองครั้ง เก้าสิบ อ่าชุดต่อมาก็จะเป็นสายสี่ช่องสิบ สามช่องที่แปดสองครั้ง เก้าสิบจะเหมือนท่อน intro สายสองก็จะเป็นสิบเอ็ดเป็น off มาช่องที่สิบ แล้วตัวนี้สิบเอ็ด pull off มาช่องที่แปด สามช่องสิบแปด สองช่องที่แปด สามช่องที่สิบ pull off มาช่องที่แปด ถอยมาช่องที่เจ็ด อ่ามาช่องที่สิบ แปดเจ็ดสายสี่ช่องที่สิบ
อย่าวางใจแฟน
อ่ามาดูท่อนจบครับสายสี่ช่องที่สิบ สายห้าช่องสิบ เรามาสายสี่ช่องสิบครับอีกครั้งครับ แล้วขยับช่องที่แปด อีกครั้ง เก้าสิบ ประมาณนี้แล้วก็มาสายสองช่องที่สิบเอ็ดครับดันหนึ่งเสียง